สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวิชาสุขศึกษานะครับ ผมครูสอนนรินทร์วรสารนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่5นะครับชีวิตปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการป้องกันสารเสพติด และก็สาเหตุของการติดสารเสพติดนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับพ5.1นะครับป้องกันและหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง พฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพ อุบัติเหตุ การใช้ยา สารเสพติด และความรุนแรงนะครับ ตัวชี้วัดพ5.1 ป6/3นะครับ วิเคราะห์สาเหตุของการติดสารเสพติด และชักชวนให้ผู้อื่นหลีกเลี่ยงสารเสพติด จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ 1. อธิบายสาเหตุของการติดสารเสพติดได้ 2. เขียนแผนภาพสาเหตุของการติดสารเสพติดได้นะครับ นักเรียนคิดว่าอะไรครับเป็นสาเหตุที่ทำให้เยาวชนไทยเสพสารเสพติดครับ นักเรียนคิดว่าอะไรครับ ให้นักเรียน ไปคิดวิเคราะห์ดูนะครับ สาเหตุของการติดสารเสพติดนะครับ อันดับแรกนะครับ ความอยากรู้อยากลองครับ 2. การถูกชักชวนนะครับ 3. การถูกหลอกลวง 4. ความคึกคะนอง แล้วก็ 5. จากสิ่งแวดล้อมนะครับ ทีนี้มาดูความอยากรู้อยากลองนะครับ เกิดจากอะไรครับ ในช่วงวัยรุ่นนะครับ หรือว่าเด็กเยาวชนนะครับ เป็นช่วงวัยที่อยากทดลองนะครับ สิ่งแปลกใหม่ ซึ่งอาจจะพลาดพลั้งไปได้นะครับ อาจจะไปในกลุ่มเพื่อน แล้วก็ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ การถูกชักชวนนะครับ จากเพื่อน นะครับ แล้วก็จากผู้ขายหรือว่าคนแปลกหน้านะครับ จากเพื่อนก็อาจจะเป็นเพื่อนสนิทนะครับ ไปด้วยกัน เพื่อนก็อาจจะ ชวนเราลองก่อนนะครับ อันดับแรก บางทีเราไปกับเพื่อนเราก็ ไม่กล้าปฏิเสธ ก็ลองดู ทีนี้จากลองแล้วสุดท้ายก็ทำให้ติดได้นะครับ หรือว่าจากผู้ขายหรือว่าคนแปลกหน้านะครับ อาจจะ หยิบยื่นให้เราทดลอง เราก็ รู้เท่าไม่ถึงการ ก็เอามาลองสุดท้ายก็ติดนะครับ ต่อไปนะครับ การถูกหลอกลวงนะครับ อาจจะจากคนใกล้ชิดหรือว่าคนแปลกหน้าเรานะครับ ที่มาหลอกให้เราเสพนะครับ ซึ่งอาจจะแฝงมาในรูปของขนมหรือว่าน้ำดื่ม นักเรียนก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าข้างในเขาใส่สารเสพติดเข้าไป อย่างประเภทขนมหรือว่าน้ำอัดลมอะไรต่างๆ หรือว่าน้ำดื่มต่างๆ เหล่านี้นะครับ ต่อไปนะครับความคะนองนะครับ ในวัยรุ่นนะครับ ต้องการเป็นที่สนใจแล้วก็ยอมรับของกลุ่มเพื่อนนะครับ ก็จึงหลงผิดนะครับไปเสพสารเสพติดนะครับ เหมือนตัวอย่างสถานการณ์ตัวอย่างในภาพนะครับ บอย ฉันขอลองสูบบุหรี่ด้วยคนสิ ได้เลยเพื่อนตามมาสิ อันนี้นะครับก็จะเป็นสถานการณ์ที่นำไปสู่การเสพสารเสพติดหรือว่าทำให้ติดสารเสพติดได้นะครับ ต่อไปนะครับจากสิ่งแวดล้อมนะครับ อย่างเช่นแหล่งเสื่อมโทรมนะครับ ก็จะมีการแพร่ระบาดของสารเสพติดนะครับ อย่างเช่นตามสลัมหรือว่าชุมชนแออัดนะครับ แล้วก็บ้านหรือว่าครอบครัวนะครับ ที่มีปัญหาอย่างเช่นทะเลาะเบาะแว้งนะครับ พ่อแม่แยกทางอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้ไปพึ่งพายาเสพติดได้นะครับ เด็กและเยาวชนนะครับที่อาศัยอยู่ในชุมชนนะครับ ที่เป็นแหล่งซื้อขายและก็มั่วสุมเสพสารเสพติดมักจะตกเป็นเหยื่อของสารเสพติดได้ง่ายนะครับ และก็เด็กที่อยู่ในครอบครัวที่ขาดความอบอุ่น อาจจะหาทางออกที่ผิดๆโดยพึ่งพายาเสพติดนะครับ อันนี้ก็เป็นทางออกที่ผิดนะครับ สาเหตุของการติดสารเสพติดนะครับ ก็จะมีปัญหาครอบครัว ถูกเพื่อนชักชวน อยากรู้อยากลอง แล้วก็เลียนแบบจากสื่อนะครับ แล้วก็เกิดจากความเครียดนะครับ ก็พึ่งพายาเสพติดนะครับ บทลงโทษทางกฎหมายนะครับ เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ยาเสพติดนะครับ มีโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะครับนักเรียน ถ้าหากผลิตหรือว่านำเข้าส่งออกจำหน่ายหรือว่ามีไว้ครอบครองเพื่อจำหน่าย ซึ่งยาเสพติดดังกล่าวนะครับ อย่างเช่น ยาเสพติดประเภทที่1นะครับ มีอะไรบ้างครับ มีเฮโรอีน ยาบ้า ยาอี เป็นต้นนะครับ ถ้ามียาเสพติดประเภทหนึ่งตามที่ยกตัวอย่างไว้นี้นะครับ โทษถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะครับนักเรียน ฉะนั้นนักเรียนก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ เดี๋ยวครูจะให้เรียนอ่านสถานการณ์นะครับ แล้วก็วิเคราะห์ปัญหาสารเสพติดนะครับ เรื่องอย่าหลงผิด กุ้งและกบเป็นพี่น้องกันนะครับ กบเป็นพี่ กุ้งเป็นน้อง แต่ทั้งสองไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ กุ้งนั้นอยู่กับแม่ ส่วนกบนั้นอยู่กับพ่อ ซึ่งทั้งพ่อและแม่ทั้งสองหย่าขาดกันนะครับ กุ้งและกบรู้สึกเหงา ที่ต้องแยกจากกัน จนทำให้กุ้งครับคบเพื่อนไม่ดีครับ จนติดยา ส่วนกบเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะครับ วันหนึ่งนะครับ กบมาเจอกุ้งครับกำลังหนีเรียน และทำตัวเกเร กบจึงพูดเตือนสติกุ้งว่า เลิกทำตัวแบบนี้เถอะนะ พี่ขอร้อง ถ้าพ่อแม่รู้ท่านจะเสียใจมาก กลับมาตั้งใจเรียนหนังสือทำให้ท่านภูมิใจเถอะ หลังจากนั้นนะครับ กุ้งก็กลับมาตั้งใจเรียนเหมือนเดิม และทั้งสองก็รักกันมากขึ้นนะครับ ทำไมกุ้งถึงติดยาครับ จากสถานการณ์ดังกล่าว ถ้านักเรียนเป็นกุ้งครับ จะเสพสารเสพติดหรือไม่อย่างไรครับ อันนี้ให้นักเรียน ลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ ข้อที่1นะครับ สาเหตุใดนะครับที่ส่งผลให้คนติดสารเสพติดได้มากที่สุดครับ และเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น สาเหตุใดครับที่ส่งผลให้คนติดสารเสพติดได้มากที่สุดนะครับ และก็เพราะเหตุใดครับ ข้อที่2นะครับ นักเรียนรู้สึกอย่างไรครับกับสถานการณ์การติดสารเสพติดของวัยรุ่นในปัจจุบันครับ ที่นอกจากจะมั่วสุมกันมากขึ้นแล้วนะครับ บางคนยังนำ ภาพหรือว่าเรื่องราวที่เสพสารเสพติดนะครับ มาเปิดเผยต่อสาธารณะ ผ่านทางสื่อออนไลน์หรือว่าทางอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เกิดการเลียนแบบ นักเรียนรู้สึกอย่างไรครับกับสถานการณ์การติดสารเสพติดของวัยรุ่นในปัจจุบันนะครับ ที่นอกจากจะมั่วสุมกันมากขึ้นแล้วนะครับ ยังมีคนนะครับ นำภาพหรือว่าเรื่องราวที่เสพสารเสพติดนะครับ มาเปิดเผยต่อสาธารณะ ผ่านทางโซเชียลนะครับ แล้วก็ทำให้ คนที่เข้าไปดูนะครับเกิด เลียนแบบตามกันมานะครับ อันนี้ก็ให้นักเรียนทำลงใน A4 หรือว่าใบงานหรือสมุดก็ได้นะครับ ก็เช่นเคยครับส่งเข้ามาในไลน์นะครับไลน์กลุ่มของเรานะครับ สรุปนะครับ การติดสารเสพติดนะครับ เกิดได้จากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ เช่น ความอยากรู้อยากลอง หรือว่าการถูกชักชวน การถูกหลอกลวง หรือว่าเกิดจากความเครียด หรืออาจจะมีปัญหาทางครอบครัวนะครับ แล้วก็การเลียนแบบจากสื่อต่างๆนะครับ การเจ็บป่วยเรื้อรัง และก็สภาพแวดล้อมนะครับ ก็จะมีผลนะครับทำให้ติดสารเสพติดได้นะครับ ฉะนั้นนักเรียนก็ต้องดูแลตัวเองระมัดระวังนะครับ เมื่อมีปัญหาควรจะปรึกษาพ่อแม่หรือว่าครูหรือว่าผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะครับ อย่าไปหลงผิดนะครับ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ รวมทั้งสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ ก็ขอฝากให้นักเรียนทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ